สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโฮปอีกแล้วครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการยึด truck สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากประกอบ แผ่น fingerboard เองนะครับ หลายๆคนประกอบเองแล้วก็ truck เบี้ยวบ้าง truck ไม่ตรงบ้างอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเทคนิคของทางร้านทำยังไงครับ อันดับแรกก็เตรียมน็อตตัวผู้น็อต truck เนาะให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ไปกับรู ยึดน็อตแบบนี้ก่อน1รูครับ แล้วก็ นำ truck มากด ลงไปแบบนี้ ให้ตรงกับน็อตที่เราวางเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ขัน ไม่ต้องขันแน่นจนแบบ สุดเลยนะครับให้มันขยับได้อย่างนี้นี่เห็นไหม เห็นไหมรู truck ตรงนะครับนี่ เห็นไหมเห็นช่องว่างตรงนี้ไหม หลังจากนั้นเราก็ยึดน็อตด้านบนอีก ถัดมาจากน็อตตัวแรกครับนี่ แล้วก็ขันครับขันแค่พอประมาณก่อนนะครับยังไม่ต้องถึงขั้นแน่น เห็นไหม ตอนนี้มันทักมันจะเริ่มเฉียงเริ่มเอียงเพราะว่ามันจะหมุนตามน็อตตัวนี้เนาะที่เราขันแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดัดทักให้มันตรง นี่ แล้วก็เล็งครับเล็งว่ามัน อยู่กึ่งกลางระหว่างแผ่นหรือยัง เห็นไหม รูตรงนะครับนี่ แล้วก็ ต่อไปก็ มายึด น็อตตัวที่3นี่ครับ เห็นไหม ยังไม่ต้องขันให้มันแน่นนะครับขันแค่ พอประมาณครับ แล้วก็ดัดเหมือนเดิม มันยังดัดได้ครับเพราะว่ารูทักทำเผื่อไว้ นิดนึงเพราะว่ารูทักมันจะ ใหญ่กว่าน็อต นิดเดียวครับเผื่อระยะ แล้วก็ขันน็อตตัวที่4ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับแล้วก็เล็ง ดูว่า มันตรงหรือยังนี่ ดัดนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ค่อยมายึดขันให้แน่นครับ ถ้าเป็นนักน็อต พูดผิดครับถ้าเป็น ทักที่ยังไม่เคยประกอบนะ ควรใช้ไขควงที่มีด้ามจับแบบนี้ครับ มันจะมีแรงหมุนมากกว่าไขควงอันเล็กที่แถมไปนะครับ เพราะว่ารูมันยังใหม่เนาะมันค่อนข้างที่จะขันยากนี่ครับค่อนข้างที่จะตรงละ นี่ แล้วก็ไม่หลวมด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ ใส่น็อตรูแรกไปก่อน แล้วก็วางถักทาบแบบนี้ ขัน แล้วก็ดัด น้องๆหลายๆคนขันแน่นตั้งแต่น็อตตัวแรก2ตัวแรกนี่ก็ ทำให้มันเบี้ยวได้เลยนะครับนี่เราเล็งทัก เห็นไหม รูตรงนะครับ ถ้ารูมันเฉียง ไม่ดัดทักอะไรพวกนี้มันจะทำให้รู ถ้าฝืนขันลงไปครับมันจะทำให้รูทัก พังนะครับแล้วก็รูแผ่นก็พังครับ แล้วก็ดัด ไม่ให้มันเอียงแล้วก็ยึดน็อต คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่มีประโยชน์สำหรับมือใหม่แน่นอนครับ เห็นไหม แล้วก็ดัดให้มันตรงครับ แล้วก็ตรงแล้วก็ขันแน่นเลยครับ นี่เลยครับนี่ แค่นี้ครับเทคนิคง่ายๆ สำหรับการประกอบทักกับแผ่นฟิงเกอร์บอร์ด นี่ ช่วงของทักเนี่ยครับ ด้านข้างของทัก แล้ว ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคใหม่ๆอะไรเดี๋ยวก็ จะมา แชร์เทคนิคให้ทุกคนได้รู้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม